พักจากตกปลาแล้วหันมาล่องเรือกันดีกว่าทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาล่าเจ้าทะเลนะครับ โดยการใช้ผล KITSUNE ใช่ไหมเออ หาเงินหาเงิน เงินจะหมดแล้วดูดิ มีอยู่สามแสนสองนะ ไป เดี๋ยวออกล่องเรือดีกว่า ก็ผมก็จะมาล่าในโลกที่สามนะครับทุกคน โลกสามนี่แบบล่าง่ายอ่ะ เพราะว่าทะเลมันโหดใช่ไหม พอไปไกลๆแล้วอ่ะ ทะเลขั้นที่แบบว่าขั้นที่สามหรือสี่เนี่ยแหละ จะเจอเจ้าทะเลบ่อย เจ้าสมุทรบ่อย ทำให้เราได้เงินแบบเยอะนะ จริงๆที่โลกสองก็ล่าเจ้าได้นะทุกคน ก็ขับเรือวนๆนั่นแหละ เดี๋ยวก็เจอ แต่มันเจอยากหน่อยอ่ะ ผมก็เลยมาโลกสามเลย แล้วก็จะมาทำให้ทุกคนได้เห็นว่าผล KITSUNE เนี่ย มันยังเหมาะกับการเล่นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเห็นอัปเดตใหม่มีผลอะไรนะ เยติมาเหรอ แก๊สปะแล้วก็ดากอนอะ ผล KITSUNE ก็ตกกระป๋องไปเลยครับทีนี้ เออ ไป ขับเรือวนไปดีกว่า เดี๋ยวก็น่าจะเจอมั้ง เจ้าเนี่ย หาไม่ยากหาไม่ยาก เดี๋ยวตัดไปตอนเจอเจ้าเลยดีกว่าไป มาครับตัวแรก เจ้ามาแล้ว นี่เราเจอในทะเลขั้นที่สองนะ ง่ายๆเลย นี่ไปข้างล่างแล้ว ก็ใส่กับมันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบเร่ง speed ดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไป เราล่าหลายตัว ตัวแรกก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไง โดนผมไปดิ โดนดิ โดนจิ้งจอกฆ่าไปดิ นี่ได้มาแสนเจ็ดนะทุกคนดู แล้วก็ได้ fragment มาร้อยห้าสิบป้าเมื่อกี้ เออ อันนี้คือแบบซ่อมเรือนะ ก็ถ้าใครยังซ่อมเรือไม่ได้ก็มันมี quest ให้ทำนะครับทุกคน ก็ลองไปทำดูแล้วกัน ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ซ่อมเรือก็ อ๋อ นี่ไงเจอตัวที่สองเลยกำลังซ่อมเลย ก็ใส่ต่อเลยดีครับทุกคน เออ ไป เอามันดิ เอามัน ทุกคนคิดว่าไง นี่แปลงร่างไว้ เอามันดิ ตอนแรกแบบผมเอ้ย ตอนแรกเหมือนมันจะฟันนี่ไม่ได้ปะ ตี ตีปกติไม่ได้ปะ เจ้าอะ เออ มันเหมือนมันตีได้แล้วอะตอนเนี้ย ก็ดี ดีกว่าเดิมนะ เร็วกว่าเดิม นี่ตายไปอีกตัวหนึ่งได้มาแสนเก้า ก็ถ้าใครอยากหาเงินเร็วๆก็นี่ครับ นี่ครับ อือหือ ขับมาแป๊บหนึ่งเจอเลยครับ สิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุด ฉลามนะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปจัดการมาก่อนดีกว่าไป มันมาหยามเรา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันจะตายเลยไป นี่ โดนไปดิ โดนไปดิ นี่ ล่วง เล่นกับใครไม่เล่นนะทุกคน นี่ ไปตัวต่อไปเลยดีกว่า เจ้า ตัวที่สองก็ผมก็ได้ขับมาแป๊บนึงนะ ไม่นานมากเท่าไหร่ เจอเลยเนี่ยตัวนี้ ตัวที่สอง นี่ครับ ผมก็ผมว่ามันก็ล่าไม่ค่อยยากนะจริงๆอะใช้ผล KITSUNE ใช่ปะเออล่าไม่ค่อยยาก แต่ถ้าดีที่สุดนะผมว่าน่าจะเป็นแมกมา แบบตื่นแล้วอะผลตื่นอะ อันนั้นล่าเร็วมากทุกคน เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมมาทำให้คลิปให้ดู นี่ครับ ตัวที่สองก็ร่วงไปแล้วได้มาแสนแปดนะ เอ้ยสองหรือสามวะสามดิ โอ้ยมั่วจริงๆผม แล้วทุกคนเล่นผลอะไรอยู่กันอยู่ครับ เม้นต์มาได้เลยนะ นี่ไปไปล่าเจ้ากันต่อดีกว่า ก็ล่าชิวๆครับ วันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ โอ้โหทุกคน เหมือนจะเจองานยากแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ย มันมันไงไม่ได้นะไม่ได้นะมาแปลงร่างก่อนอือหือใส่มัน โอเคครับ แม่งเอ้ยทุกคน <laughs> ผมตายว่ะ มาครับผมมาล้างแค้นแล้วทุกคน ผมมาล้างแค้นจากเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวมันโดนแน่รอบเนี้ยบอกเลยไม่รอด เออ ไปจัดการลูกน้องก่อนจัดการลูกน้องมันก่อน จัดการลูกน้องมันจบแล้ว เดี๋ยวเรา จัดลูกพี่มันต่อเลยดีกว่านู่นมันกำลังว่ายมาแล้วเอ้ยลูกน้องก็ไม่ตายสักทีเนี่ยเออตายยากตายเย็นนะ มาไปครับทุกคนเดี๋ยวเร่งความเร็วเลย มาแล้วครับใกล้ตายแล้วเอ้ยใกล้ตายแล้วนี่ไงร่วงไปดิ เออร่วงนะครับทุกคนนี่ลูกน้องยังอยู่ลูกน้องยังอยู่จัดการก่อน ก็คือไอ้ฉลามใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็ล่าหานี่นะทำภารกิจ เอาดาบไปเนี่ยดาบสมอเรือเนี่ยเท่ๆเลย มาครับล่าเจ้าต่อตัวอันนี้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยสี่ใช่ไหม น่าจะสี่มั้งผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันลืม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน นี่ง่ายๆเลยนะไม่ยากเท่าไหร่ล่าเจ้าได้เงินเยอะด้วยถ้าคนแบบ หาเงินแบบยากอยู่อ่ะก็ลองมาล่าเจ้าได้นะ
Nice!
ไม่ยากไม่ยากหรือใครอยากให้ผมช่วยล่า คอมเมนต์บอกได้เลย ไป นี่ครับมาอีกตัวละ ตัวนี้ก็ชิวๆครับ สบายสบาย นี่ไงไปโดนไปดิ คอมโบหนึ่งก็แรงอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ ไอ้ผล KITSUNE เนี่ยมันกวนไงมันเร็วใช่ไหมแล้วก็เอาไป พี วี พี ก็กวนเหมือนกันเออ ก็โดนผมหมดแหละเนี่ย ร่วงไปดิ โดนผมหมดแหละ เจ้าจงเจ้าทะเลอะไรอะ โดนผมหมดอะ มาครับ มาต่ออีก โอ้โห รอบนี้มาสามตัวเลย หืม อย่างสุด อันนี้แหละที่ผมตามหา คือแบบมาสามตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับ เกิดในโลกที่สามนะ ไม่รู้โลกที่สองมีโอกาสหรือเปล่านะ เอ้ย โลกที่สองน่าจะมีเกิดสองสุดสอง เอ้ย สูงสุดสองตัว แต่โลกสามนี่น่าจะมีสูงสุดสามตัวมั้ง เออ ก็นี่ไง แหล่งฟาร์มเงินเลยเนี่ย สามตัวเนี่ยโคตรดี ไป เดี๋ยวผมเร่ง speed ดีกว่า เดี๋ยวจะนานเกิน ไป ศพแรกผ่านไป ศพสองยังไม่มานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมาแล้ว ไป ไป ศพที่สองก็ได้ล่วงไปแล้วนะครับทุกคน นี่เป็นไงตัวสุดท้ายนี่ เหลือสุดท้ายแล้วมาขอหนักๆเลย จัดหนักๆเลย เรียบร้อย สามตัวก็เอาผมไม่อยู่นี่ ดรอปหมวกชอปเปอร์ ชอปป้ามาด้วยนะทุกคน ดีดี มาตัวสุดท้าย หรือเปล่า ไม่รู้ นี่ แปลงร่าง เอามาดิ ล่วงไปดิ ล่วง เออ ล่วงเลย ล่วง โอเคครับ คลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้ก็จะมาล่าเจ้าโดยใช้ผล KITSUNE ใช่ เออ KITSUNE เออ ไปครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าอยากดู เหมือนจะยังไม่จบนะ อย่างนี้ ยังไม่จบนะ เดี๋ยวมันโดนผมเลย เดี๋ยวมันโดนผม มา นี่ เดี๋ยวมันโดนเลย มา นี่มันใกล้ล่วงแล้ว มา อือหือ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ชีวิตหัวจะปวด เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ไปละ ไม่ไหวจริงๆ